หุ้นกู้ด้อยสิทธิที่มีลักษณะคล้ายทุน เป็นหุ้นกู้ประเภทหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าหุ้นกู้ทั่วไป แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงสูงตามไปด้วย ตามหลัก High Risk High Expected Return ผู้ลงทุนสามารถสังเกตระดับความเสี่ยงได้ จากการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ หรือ Credit Rating ของหุ้นกู้ด้อยสิทธิที่มีลักษณะคล้ายทุนนี้ หุ้นกู้ด้อยสิทธิที่มีลักษณะคล้ายทุน มีความซับซ้อนกว่าหุ้นกู้ประเภทอื่น โดยมีลักษณะสำคัญ ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง คล้ายทุน ไม่กำหนดอายุไถ่ถอน ผู้ลงทุนจะได้รับคืนเงินต้น เมื่อผู้ออกหุ้นกู้ใช้สิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนด หรือบริษัทเลิกกิจการเท่านั้น สอง ด้อยสิทธิ์ หากบริษัทต้องเลิกกิจการ ผู้ลงทุนจะได้รับชำระหนี้เป็นอันดับท้ายๆ คือหลังเจ้าหนี้มีประกัน และเจ้าหนี้สามัญอื่นๆ แต่ได้รับเงินก่อนผู้ถือหุ้นสามัญ โดยอาจได้เงินคืนทั้งหมด บางส่วน หรืออาจไม่ได้คืนเลยก็ได้ สาม เลื่อนจ่ายดอกเบี้ยได้ ผู้ออกหุ้นกู้สามารถสะสมดอกเบี้ยจ่ายไปชำระในวันใดก็ได้ ไม่จำกัดระยะเวลา ไม่จำกัดจำนวนครั้ง จึงมีความเสี่ยงจะไม่ได้รับดอกเบี้ย หรือได้รับดอกเบี้ยช้า สี่ ไถ่ถอนก่อนกำหนดได้ ผู้ออกหุ้นกู้สามารถใช้สิทธิ์ไถ่ถอนก่อนกำหนด เลื่อนหรือไม่ชำระดอกเบี้ยตามงวดปกติได้ ซึ่งอาจทำให้ผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนจะได้รับจริง น้อยกว่าผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับ ขณะที่ผู้ลงทุนไม่มีสิทธิ์ในการขอไถ่ถอนเอง ห้า ไม่มีเงื่อนไขการผิดนัดไขว้ หากผู้ออกหุ้นกู้ผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้อื่น จะไม่ถือว่าผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้นี้ ผู้ถือหุ้นกู้นี้จึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง ให้ผู้ออกหุ้นกู้ต้องชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยสำหรับผู้สนใจลงทุนต้องทำแบบประเมินการรับความเสี่ยง และแบบทดสอบความรู้ว่าเข้าใจตราสารที่ซับซ้อนนี้ และยอมรับความเสี่ยงสูงได้จริง ผู้ลงทุนอย่าลืมพิจารณาข้อมูลอย่างถี่ถ้วน ทั้งลักษณะและความเสี่ยงของหุ้นกู้ด้อยสิทธิที่มีลักษณะคล้ายทุน โดยเฉพาะความเสี่ยงไม่ได้รับผลตอบแทนที่ต้องการตามที่กำหนด และพิจารณาข้อมูลของบริษัทผู้ออกหุ้นกู้นั้นด้วยว่ามีฐานะการเงิน และความสามารถชำระหนี้หรือไม่ โดยศึกษาข้อมูลจากหนังสือชี้ชวน หรือสอบถามผู้แนะนำการลงทุน หรือตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นได้ที่แอปพลิเคชัน เอส อี ซี Bond Check ที่มีข้อมูลเช่น Credit Rating Fact Sheet และหนังสือชี้ชวน เพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนตัดสินใจลงทุน กลต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ.